สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งครับ เป็นโปรแกรมเพิ่ม speed เกมนะครับ คือบางครั้งเราเล่นเกมพวกเก็บเลเวลเนี่ย เราก็จะเสียเวลาในการเก็บเลเวลในการฟาร์มเลเวลนะครับ พวกเกม RPG เกมภาษาอะไรพวกนี้นะครับ มันต้องเก็บเลเวล เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็มีวิธีการเก็บเลเวลให้เร็วขึ้นนะครับ โดยใช้โปรแกรมเพิ่มความเร็วเกมนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเกมขึ้นมาก่อนนะครับ เปิดเกมขึ้นมานะครับ ที่จริงก็ใช้กับเกมได้เกือบทุกประเภทนะครับ แต่ถ้าเป็นเกมออนไลน์นี้น่าไม่ได้นะครับ เกมออนไลน์นี่จะไม่ได้ ได้จะเป็นเกมพวกออฟไลน์นะครับ ออนไลน์ได้หรือเปล่า เคยลองกับเมื่อก่อนนะครับแฮปปี้คนเลี้ยงหมูครับใน Facebook อะได้ทำได้ แต่เกมอื่นเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าได้หรือเปล่า พอเปิดโปรแกรมขึ้นมาเสร็จแล้วครับ เราก็ไปที่เดี๋ยวเบาเสียงเกมก่อนเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ เกมก็จะเข้ามา ระหว่างที่เกมเข้ามาเนี่ย เราก็เปิดโปรแกรมชื่อโปรแกรมว่า Cheat Engine นะครับ ไอตัว Cheat ที่แปลว่าโกงนะครับ Engine นะครับ ก็เป็นเครื่องจักรโกงครับ ก็ดับเบิลคลิก Cheat Engine ขึ้นมา วิธีโหลดครับ ก็ search Google search คำว่า Cheat Engine นะครับ แล้วก็ไปหาใน Google ได้เลยครับ โหลดออกมาได้เลยครับฟรี ลองเสียงเกมนี่ลองฟังเสียงเกมนี้ครับ มันจะค่อยช้าๆ เห็นไหมครับ ช้าๆ ช้าๆ เวลาเล่นเกมพวกเก็บเลเวลนี่ก็ ช่วงนี้ก็ช่วงเร่งรีบด้วย อยากเล่นเกมก็อยากจะเล่นให้มันจบๆเกมนะครับ ไม่อยากจะแบบว่าบางคนก็อาจจะเล่นแบบคลาสสิก เก็บไปเรื่อยๆรีบไม่รีบนะครับ บางคนอาจจะอยากเล่นเกมให้มันจบๆแบบว่ารู้ว่าเฮ้ยเกมนี้มาเล่นยังไงจบยังไงอะไรเงี้ยอยากจะเป็นผู้จบของเกมเกมนั้นนะครับ แต่บอกแล้วครับขี้เกียจเก็บเลเวลเสร็จแล้วเราก็มาที่ตรง search ตรงนี้ครับ แล้วก็หาเบราว์เซอร์ครับไม่ใช่เบราว์เซอร์หาตัว launcher ครับ ที่เป็นตัวเกมนะครับ launcher ของผมใช้ตัวนี้ใช้ PCSX ใช่ไหมครับ2กำลัง launcher อยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ ผมก็กดดับเบิลคลิก คราวนี้มันจะมีคำว่า enable นะครับ ตัว speed hack ก็คลิกนี่ว่า speed hack นะครับ คราวนี้เราจะ speed เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงเกมดูนะครับ อันนี้ speed 1ใช่ไหมครับ speed 2เห็นไหมเสียงเกมก็เริ่มเร็วแล้ว5 10 20เห็นไหมครับ เต็มที่ก็500ถ้าเครื่องแรงหน่อยก็500เลย เห็นไหมครับกระพริบเร็วเลยปุ๊บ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 เลย รออันเท่าเดิมนะครับ โอ้โห slow motion ลอง500นะครับ โอ้โห เร็วมากนะครับ ก็เราไปประยุกต์ใช้ดูนะครับสำหรับเกมพวกเก็บเลเวลนะครับ